นี่คือการบุกจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งแรกของ LEN PEN TEAM กับรายการหนองขามครับชิงเงินรางวัล 300,000 บาท เราจะพาไปดูกันว่าบรรยากาศตลอดการแข่งขัน 2 วันจะเป็นเช่นไร และทีมใดจะคว้าแชมป์ไปครอง
สวัสดีครับทุกท่านครับพาทุกท่านมาอยู่กันที่
โก้แต่ว่าคู่สองโก้ต้องมาก่อนนะ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการหนองขาม
อ๋อโอเครู้
ครับ ชิงเงินรางวัล
อ๋อคุณก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปแล้ว
300,000 บาทสำหรับแชมเปี้ยนนะฮะ บรรยากาศน่านอนงานเช้าด้วย
เฮ้ยพ่อกูมาว่ะ
8:30 สารภาพตามตรงเลยว่า
บ้านไหน
ผมเนี่ย ยังไม่ได้นอนดูตามดิ
อ๋อ อย่างที่สเตเดียมไหม
นั่งรถจากสมุทรปราการ3 ชั่วโมงยังไม่ได้นอนเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ทีมงานนะครับว่า
เอ้ยดี
วันนี้เป็นยังไงพร้อมไหมและคิดว่าใครจะได้แชมป์ไม่ต้องคาดหวังเลยว่าผมเนี่ยจะได้แชมป์
แต่มันไม่ติดรองเท้านะ
เอาแมตช์แรกรอดก่อนเดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศการแข่งขันกันครับ
อยู่ฝั่งนี้
ถามนี่ว่าพี่ยอดคิดว่าวันนี้300,000เนี่ยทีมไหนจะคว้าไปครอง
โอ้โหทีมใหญ่ๆเยอะนะ มองไม่ออกเลยแต่ก็แน่ๆวันนี้มีทีมใหญ่นะไทยถาวร ก็มาพีบีก็โอ้ยพีบีเปิดตัวใหม่ด้วยเปิดตอนตี 3เหลือเชื่อเปิดอย่างกับยุโรปอ่ะ ไปเปิดตอนตี 3เปิดตัวผู้เล่นตอนตี
เปิดตัวผู้เล่น
3โคตรสุดอ่ะ
อ่ะฟันมาเลยขอชื่อหนึ่งฟันมาเลยที่คิดว่าคว้าแน่ๆ300,000วันนี้
ถ้าตราบใดยังมีโค้ชยอก กากหมา 100%
กากหมา แมงเอ้ยตู่ยังบอกได้นอนเลย สรุปฟันแบบจริงจัง
คือแบบ 100% ยังไงก็ต้องมีกากหมา
โอเคให้เป็นกากหมา
เข้าชิงแน่นอน
โอเคขอบคุณครับ ที่ท่านเห็นนี่ ไม่ใช่รูปูรูกุ้งนะครับ นี่สนามนะครับผมบอกเลยว่านี่คือสนามปราบเซียนของสุพรรณบุรีเลยครับแชมป์หนองขามครับผมบอกเลยแล้วตีสนามเป็นลายตารางด้วยเห็นไหมนี่แบบยุโรปลายตารางนะฮะนี่ตีเป็นลายตารางดูความทุ่มเทของทีมงานนี่ฮะกำลังตีเส้นอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดู บรรยากาศรอบๆเลยครับว่าเป็นไงบ้างที่เห็นอยู่นี่ตอนนี้ มีแฟนคลับเนี่ยมารอชมเลยฮะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันนะครับเจอนักเตะนักพากย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีดอกทักทายแฟนคลับแบบภาษาแต๋วแตกหน่อย
สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาวันนี้เราอยู่กันที่สุพรรณบุรีนะฮะในรายการหนองขามก็ฝากติดตามด้วยกับทางด้านรายการของหนองขามครับชิงเงินรางวัล 300,000 บาทค่ะ
คือบอกว่าทีมไม่ครบใช่ปะ
ทีมไม่ครบค่ะ
แต่เขาก็ไม่ลดเงินรางวัล
ถูกต้อง
สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
ของแท้ที่นี่ของแท้
โอ้ยอันนี้เป็นทีมงานคนขายเสียงด้วย
ใช่วันนี้ขายเสียงกลางคืนขายตัวนะ
แล้ว <laughs> ว้ายอีดอกอ่ะฟันหน่อยว่า คิดว่าทีมไหนจะได้แชมป์อะ
ในรายการนี้ครับทีมที่ผมมองว่าเต็งๆหน้า
เนออยู่สุพรรณน้องเนอ
ถ้าผมมาบ้านผมที่สุพรรณเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นทอเจริญทรัพย์ทอเจริญทรัพย์น่าจะมีสิทธิ์คว้าแชมป์ในรายการนี้
ฟันว่าถอเจริญทรัพย์
ครับ
รู้ไหมบางยอกฟันว่าอะไร
ฝันว่า
แม่งฟันกากหมา
เผลอๆตกรอบแรกด้วยซ้ำ ครับ
เดี๋ยวเจอกันให้จานัทไปให้จานัทไปเตรียมตัวในการพากย์นะครับเดี๋ยวเราจะไป หาอีก2นักพากย์ที่คิดว่าสัมภาษณ์ก็ได้ไม่สัมภาษณ์ก็ได้นะฮะว่าใครเขาจะได้ แชมป์ในรายการนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์กับอีก2นักพากย์กันครับ
คงมีแต่พระ
ที่ต้องการฉัน กับเนนเท่านั้นโจรเท่านั้นที่ต้องการรักจริง
โจร ปลาไม่หมดแล้ว
พอเธอย่างทิ้งทอดทิ้ง
ทอด สุดท้ายยังสิงมาติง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 
ตลิงติ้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 ง
แปลว่าหลับนะเอาหลับมาเต็มที่
หลับเต็มที่
หลับเต็มที่พี่ย้อบอกนอน2 ชั่วโมงเอง
เอ้า
เดี๋ยวอินดี้ไปเสริมหล่อผมตั้งคู่แข่งแบงค์วงแคส
เรียบร้อย
บ่ธรรมดา
นี่ ตั้งตรงกลางเลยตั้งกลาง
คล้ายๆแบงค์วงแคส
นึกถึงอะไรอยู่ที่บนสามเหลี่ยมนึกถึงอะไรไหมมันเป็นกระจุกกระจุกอยู่บนสามเหลี่ยมอะนึกถึงอะไร
ฮะ ผมมีคำถามเดียวให้ฟัน <laughs> ทีมที่คิดว่าจะคว้าแชมป์วันนี้เอาอินดี้ก่อน
ทอเจริญทรัพย์
ทีนี้
ทอเจริญทรัพย์
พอเจริญทรัพย์แล้วบางนาล่ะ
ถ้าพูดไปก็หาว่าเข้าข้าง
อย่านะ
ช่วงนี้ฟิลกำลังดี
ขออย่านะ
ปาภาคาร เฮ้ยผมฟันธงใหม่ได้ปะ
อ่ะฟันมา
เอาเรื่องจริงมันเป็นการ comeback กลับมาหลังจากพักทีมไปประมาณสักเดือนหนึ่ง2 เดือนนักเตะใหม่ๆหน้าใหม่ดาวรุ่งเนี่ยเข้ามาในทีมเยอะผมฟันว่าแชมป์รายการเนี้ย PBDS
เฮ้ย เป็น PBS FC
โอเค วันนี้นักเตะใหม่เขาต้องเล่นเอาใจเจ้าของทีม
สรุปฟันว่า
PBDS FC
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนแล้วด้วย
ประภาคาร
นั่นก็เป็นสองความคิดเห็นจากสองนักพากย์ฝากถึงแฟนคลับอุบลหน่อยครับ
คนอุบลเด้อ
ครับ
ติดตามอินดี้สเตฟานเด้ออินดี้พาโนรามาหรืออินดี้สเตฟานโคยเสียติดตามนั่นเด้ออย่าทิมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลคนอุบลน้ำกันเด้อ
นั่นก็เป็นความคิดเห็นจากสองนักพากย์แห่งยุคนะครับเดี๋ยวเราให้เขาไปเตรียมตัวพากย์บอลกันก่อนนะครับส่วนผมก็จะไปเปลี่ยนชุดด้วย
หน้าตาหล่อมาด้วยวันเช้า นี่มาแอคเป็นแนวแอค
แอคแต่ไม่มีรถมา เพจดังไม่มีรถมาเยี่ย
ไอ้เหี้ย คนติดตามหลายแสนเลย
แต่ไม่มีรถขี่
ดูเซ็ตผมเมานี้เป็นไงไม่ทำได้
แม่งนินทากูด้วย อ่ะไปเดี๋ยวเจอกันในการแข่งขันนะครับสวัสดีครับ ไม่ไปน้องเชลซีครับทีนี้
อยู่ในใจเสมอครับ
ต่อเจอไหมอ๋อโป่งใจครับ กัปตันทีมครับเป็นไงฮะแบตวันแรก
รอราคา
รอราคา
เกือบตายไม่ได้แบงค์เล่นเป็นทีมวันนี้เรียบร้อยเขารอบดิไม่เคยตกรอบแรกที่ไหนกากหมาการันตีแล้ว
บิ๊กทีมอยากเจอใครครับ
วันนี้ขอเจอตัวเต็งแบบไทยถาวรอะไรก็ได้ PVDS อะไรเงี้ย
อ๋ออยากเขาให้เขาเข้ามาเจอเรา
แล้วไม่เราชนะทีมเล็กเราไม่ดังชนะทีมพวกนี้เราดังเลยฝากไปด้วยสนามแบบนี้ใครก็ได้
ฝากให้กับบิ๊กทีมด้วยนะครับแล้ว การแข่งขันเนี่ยทีมไหนจะได้แชมป์ เดี๋ยวติดตามกับ LEN PEN TEAM ใน EP มั่วบ้านงานนะครับเดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนเข้ารอบแล้วนะเดี๋ยวให้น้องๆทีมบิ๊ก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 อ่ะจับฉลากมาเจอเราโอเคนะสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดพักของทีม PPS นะครับน่าเห็นใจนะครับซอบุ้งนี่คนนี้ฮะ มองแค่ด้านหลังนี่ มองแค่ด้านหลังรู้เป็นซอบุ้งมันน่าเห็นใจอย่างหนึ่งที่นักเตะใหม่ของเขากับนักเตะเก่ามันผสมผสานกันด้วยอะไรที่มันระยำใจมีทั้งซ้ายทรพีและขวาทรราชครับ นะฮะมันเป็นความบรรลัยที่ลงตัว ก็มีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนักเตะใหม่ อันนี้เป็นนักเตะเก่าที่ยังคงต่อสัญญา อันโนไม่ส่งมาใหม่ อันนี้ก็นักเตะใหม่นะฮะดาวรุ่งที่กำลังตกเป็นขาวอันนี้เบงกอตัวนี้ซื้อมาตัวอะไร
200,000 กว่าครับต้องไปถามซอเขาให้ผมมา
แกมีอะไรจะแก้ข่าวไหมเรื่องที่ว่าจะจัดบอลนี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงครับไม่เป็นไร อย่าเสียใจฉันชินแล้วที่เธอยิงแบบนี้
นั่นก็คือความน่ารักน่ารักนะครับของ ครอบครัว PDS ครับแม่คนนี้จะย้ายไปคนเดียวด้วยนะฮะก็ยังเหลือความสัมพันธ์ ให้อยู่เดี๋ยวพักไปดูอย่างอื่นต่อเลยฮะ
พี่รู้ไหมทำไมสนามมันไม่ค่อยมีหญ้าพี่ลองไปถามพี่คนเนี้ย ทำไมสนามมันไม่ค่อยมีหญ้าวะพี่
ผมกินเองครับ มันมีประเด็นบอกว่ากองหลังตัวใหม่อ่ะเซ็นหรือสุ่ม
ไปขอเขาเล่นเอา
ฝากอะไรถึงคุณตองแล้วพ่อคุณตองแล้วพ่อไม่เคยได้ขึ้นมาถึงจุดตรงนี้
อ๋อเขาไปไกลแล้วครับตอนนี้เขา คือเขาหลังจากผ่าหลังแล้ว เขาก็มีชีวิตได้อีกประมาณ5 ปีเขาก็ตายแล้วครับ คุณตองรักพ่อครับก็ จองวัดรอเลยครับไม่ต้องหาแล้ว คนอย่างมันนะ
พามาดู reference SAX เล็กๆน้อยๆในทรงผม นายเบงกอนะครับ
เบงกอคืออะไร
แมวเบงกอลายนี้เลยไป search ดูจะสื่อว่าอะไรจะสื่อว่า
ผมรักแม่บุ้งมากๆครับ
เสียเอ้ยตายแล้ว
หัวใจผมมี4 ห้องแต่ว่าผมให้แม่บุ้งไป5 ห้องครับ
ตายแล้ว
เพราะว่าผมให้เกิน
โอ้ยตายแล้ว เขายิงจุดโทษกันอย่างตึงเลยกูแม่งได้อภิสิทธิ์พิเศษเว้ยแม่งมายืนอยู่ตรงนี้ได้ คุณน่ะเห็นไหมเขาเรียกวงในเขายิงอย่างตึงอ่ะผมมายืนในสนามได้คุณคิดดูว่าคุณต้องได้สิทธิพิเศษขนาดไหนเพจคุณต้องมีสิทธิพิเศษขนาดไหนเอาจริงไม่ใช่หรอกผมแม่งมึนเว้ย <laughs> ผมแม่งมึนเข้าไปเองอ่ะดูจุดโทษกันต่อ
ไอ้เหี้ยปักใครที่ยิงเข้าตัวเล็กมีสิทธิ์เลือก ถ้าบางฟาลิสมัน
4 นาที
ต่อจากนี้
ไป
เอาละครับ4 นาทีต่อจากนี้ไปใครจะดี
ใครจะอยู่
ใครจะโบ
ใครจะชา
เอาละครับโยกยาวขึ้นมาเดินหน้าครับสำเร็จเรื่องของ24ขาเองแล้วก็จารึกครับยกมาประดับปฏิโต้กับเรนนี่เคลียร์
เคลียร์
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 ครับด่านซ้ายเมืองเลยสไป ความเคลื่อนออกมาบริเวณด้านซ้ายสุดมาที่เจ้านำทมเอาเลยเว้ยกายกลับมานี่แหละครับมา
เอาเลยครับแล้วใส่ขวาเข้าไปอีกดอกครับอยู่นี่ก็ติดเซฟจังหวะสุดท้ายครับดูครับมาบอลย้อนเข้ามือทางด้านนี้เลยครับผู้รักษาประตูอย่างทางด้านบูเตะแล้วก็เตะแล้วก็เตะแล้วก็เตะโชนั้นครับวันนี้ก็ผีตาโขนจะออกศึกหรือจะเป็นเสือเหลืองเมืองไทยที่จะมาฆ่าผีตาโขนแล้วก็เปิดมาอยู่นี่ก็ตบหลอกออกมาที่บางแวใส่ซ้ายเรียบ
เรียบ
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 เอา here we go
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 นั่นฟ้า ลิ้นใส่ขวา
เรียบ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  go
ไม่มีใครขยับยังไม่รู้จะให้ใครและจังหวะนี้หาจังหวะจี้เข้ามาสับนันคิวเวลานอนยึกยักกึกกักกึกกักแล้วก็จ่ายเข้ามาแล้วก็
แล้วก็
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 เรียบเรียบโล
ทนดาน
ทนดานทานทานทาน
หาดึงจังหวะหาจังหวะจี้เข้ามาจี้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 
จี้
จี้จี้
จี้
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 เรียบ
เรียบโล
อนันตปัจ
ชเยอปติเทเทนา
เวลาชักจะถึงเหลืออยู่ 4 นาที เปิดมาจากนี้ครับวันนี้อาถึงอาทิตย์ยอดคูมาจากนี้ก็จูเข้าไหนก็จี้เข้าไหนปาดเข้ามาโคตรสวยแล้วเทียนแล้วว่า
เรียบ
Here we go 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 go
ไม่ทัน ยกยาวมาสำหรับบุรีครับถึงครับสายไหนก็ไหนว่าไงไปไม่ดีเอาแล้วบ้านบึงแล้วก็ พี่น้องที่อยู่รอบสนามไม่ขอนะว่าขอเสียงปรบมือดัง